สวัสดีครับ พบกับรายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable ที วี ช่อง เก้า แห่งนี้นะครับ พบกันเป็นประจำทุกวัน วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็เพิ่งผ่านพ้นเทศกาลสงกรานต์ไปนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะสนุกสนานกับเทศกาลที่ผ่านไป แต่ ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ เพราะว่าก็เปียกปอนกันไปนะครับ ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ พบกับข่าวแรกในวันนี้ ขบวนแห่ดำหัวผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอและองค์กรภาครัฐและเอกชน ร่วมจัดขบวน สี่สิบเจ็ด ขบวนตามโบราณล้านนา ที่บริเวณถนนสายท่าแพได้มีขบวนสระเกล้าดำหัวผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในเทศกาลปีใหม่เมือง ในวันพญาวันเป็นไปอย่างคึกคัก โดยมีนายนาวินสินทุสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำขบวนทั้ง สี่สิบเจ็ด ขบวนที่มีนายอำเภอทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ และองค์กรภาครัฐและเอกชน ร่วมจัดขบวนอย่างคึกคัก ครบถ้วนตามแบบโบราณล้านนา ทั้งหมากสุ่ม หมากเปง ต้นดอก ต้นผึ้ง ขบวนช่างฟ้อน และชนเผ่าต่างๆ ร่วมขบวนสุดคึกคักตระการตา ทั้งนี้นางรัชยาลังกาทรง ผู้บริหารบริษัท LC Cable ที วี เชียงใหม่ พร้อมกับพนักงานเข้าร่วมสระเกล้าดำหัวในครั้งนี้ด้วย ทางด้านนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวขอบคุณและขอให้ทุกคนร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าและมีความรักความสามัคคี โดยเน้นย้ำว่าจะพัฒนาระบบขนส่งมวลชนเชียงใหม่รองรับความเจริญที่กำลังจะมีขึ้นในขณะนี้สำหรับการจัดงานสระเกล้าดำหัวผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ปฏิบัติต่อเนื่องมาเป็นประเพณีตั้งแต่สมัยโบราณที่จะมีขบวนสระเกล้าดำหัวพ่อเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่พร้อมเครื่องบรรณาการที่ได้ถือปฏิบัติมาตราบจนปัจจุบัน โดยนิยมทำกันในวันพญาวัน ถัดจากวันมหาสงกรานต์สองวัน รถโดยสารเริ่มทยอยออกเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ แต่ไม่คึกคักเหมือนทุกปี คาดว่าคนส่วนใหญ่นิยมขับรถมาเองและใช้บริการเครื่องบิน Low Cost Airline บรรยากาศวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่สถานีขนส่งเชียงใหม่และสถานีรถไฟประชาชน นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนา เช่นเดียวกับประชาชนอีกส่วนหนึ่งที่เดินทางกลับเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเริ่มทำงาน ซึ่งทางขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ได้เพิ่มเที่ยวรถเฉพาะเส้นทางเชียงใหม่ กรุงเทพมหานครอีกประมาณ สามสิบ คัน ส่วนเส้นทางทางภาคเหนือตอนบน บริษัทไทยพัฒนากิจขนส่งหรือกรีนบัส ได้เตรียมรถโดยสารสำรองไว้แล้ว ห้าสิบ คัน เพื่อรองรับผู้โดยสารที่เดินทางกลับจังหวัดเชียงใหม่ โดยในระยะที่ผ่านมาช่วงเทศกาลสงกรานต์ไม่มีการร้องเรียนของผู้โดยสารรถสาธารณะ และไม่มีอุบัติเหตุหรือรถเสียระหว่างทาง ซึ่งการเดินทางของนักท่องเที่ยวพบว่าไม่มากเหมือนปีก่อนๆ เนื่องจากมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน นักท่องเที่ยววางแผนการเดินทางล่วงหน้าและบางส่วนลาต่อในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายน เพื่อหยุดยาวถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน ประกอบกับน้ำมันราคาถูกลง คนใช้รถยนต์ส่วนตัว และส่วนหนึ่งนิยมซื้อตั๋วเครื่องบิน low cost airline ที่เต็มทุกเที่ยวบิน โดยสังเกตจากการจราจรที่ติดขัดในเมือง พบว่าเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ สถานีขนส่งจังหวัดเชียงใหม่มีผู้โดยสารทั้งขาเข้าและขาออกมาใช้บริการเฉลี่ยวันละ หนึ่งหมื่น คน จากปกติที่มีเฉลี่ยวันละกว่า สองหมื่น คน ในขณะที่บรรยากาศถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายเชียงใหม่ลำปาง พบว่าปริมาณรถทั้งขาเข้าและขาออกเริ่มหนาแน่น โดยตำรวจทางหลวงเชียงใหม่ได้จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกและระบายรถ พร้อมป้องปรามการขับขี่รถความเร็วเกินกำหนดเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ กองกำลังผาเมืองเพิ่มความเข้มข้นในการทำงาน ห่วงขบวนการลักลอบสิ่งเสพติดแฝงเข้ามาในช่วงเทศกาลสงกรานต์พร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ให้ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พลตรีกสิดิษฐ์หลักกฎผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองได้มอบหมายให้ผู้แทนเดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของชุดตรวจจุดบริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย โดยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้มอบหมายให้พันเอกวชิรพงษ์แก้วแจ้งเสนาธิการกองกำลังผาเมืองเป็นหัวหน้าคณะตรวจเยี่ยมกองกำลังผาเมืองเดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของจุดตรวจจุดบริการประชาชนพร้อมทั้งให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติงานในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยเริ่มตั้งแต่ด่านแก่งปันเต้าอำเภอเชียงดาวด่านผาหงอำเภอชัยปราการรวมถึงจุดตรวจจุดบริการประชาชนต่างๆไปจนถึงจุดตรวจชั่วคราวบ้านแสนสุขอำเภอแม่อายทั้งนี้พันเอกวชิรพงษ์แก้วแจ้งได้เน้นย้ำให้หน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบจุดตรวจจุดสกัดถาวรและจุดตรวจจุดบริการประชาชนให้เพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติงานทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อดูแลความปลอดภัยงานความมั่นคงต่างๆในพื้นที่ชายแดนรวมถึงป้องกันกลุ่มขบวนการลักลอบขนยาเสพติดการค้าสิ่งผิดกฎหมายที่อาจแฝงตัวเข้ามากับนักท่องเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ สถานีตำรวจภูธรภาคห้าแถลงข่าวจับกุมขบวนการลักรถจักรยานยนต์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ส่งขายไปประเทศเพื่อนบ้านนับหนึ่งร้อยคัน ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า จังหวัดเชียงใหม่พลตำรวจตรีประชารัตนพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจตรีประจวบวงสุขพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมขบวนการลักรถจักรยานยนต์เขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ส่งไปยังพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้ผู้ต้องหาจำนวนเจ็ดคนพร้อมด้วยของกลางรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave จำนวนห้าคันพลตำรวจตรีประชากล่าวว่าสืบเนื่องได้จากการมีการจับกุมนายธนากรยามวงและนางอรพันธ์ยามวงผู้ต้องหาเครือข่ายแก๊งลักรถในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์รถจักรยานยนต์หรือรับของโจรจากนั้นได้ทำการขยายผลหาขบวนการแก๊งลักรถทราบว่านายธนากรได้ขโมยรถเพื่อนำมาส่งให้กับผู้ลักรถในเขตจังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นรถดังกล่าวจะถูกขนส่งไปทางไปรษณีย์จังหวัดลำพูนไปยังอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและได้มีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์และเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่จังหวัดลำพูนเพื่อตรวจสอบข้อมูลผู้ที่ส่งรถไปยังอำเภอแม่สอดพบว่ามีกลุ่มผู้ต้องสงสัยมีการลงทะเบียนขนส่งรถจักรยานยนต์ไปยังจังหวัดตากจำนวนกว่าหนึ่งร้อยคันโดยส่งไปยังนายทุนเขตอำเภอแม่สอดและส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลอนุมัติหมายจับและได้จับกุมกลุ่มผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนดังกล่าวเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับรวมสิบสามหมายจับสำหรับขบวนการแก๊งลักรถกลุ่มนี้มีการแบ่งภาระหน้าที่ทำงานกันโดยนางสิริมาจะเป็นผู้รวบรวมรถที่ลักมาได้ส่งให้นางส่องแสงจากนั้นนางส่องแสงจะนำรถที่ได้มาส่งไปให้นายทุนที่อำเภอแม่สอดโดยผ่านการขนส่งทางไปรษณีย์จังหวัดลำพูนหรือบางครั้งจะว่าจ้างให้นายกำพลนางจารุพรเป็นผู้จัดส่งสินค้าไปยังอำเภอแม่สอดโดยมีนางปิยนุชและนายสุรศรีเป็นผู้รอรับรถอยู่ในเขตอำเภอแม่สอดจากนั้นนำไปส่งต่อให้นายทุนเพื่อที่จะส่งรถออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน นักท่องเที่ยวแห่เล่นน้ำคลายร้อนในแหล่งน้ำธรรมชาติบนดอยอินทนนท์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างต่อเนื่อง ที่บริเวณอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติได้เดินทางไปเล่นน้ำคลายร้อนตามแหล่งน้ำธรรมชาติโดยหัวหน้าอุทยานดอยอินทนนท์นายพรเทพเจริญสืบสกุลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ได้ออกตรวจสอบติดตามปฏิบัติงานของศูนย์ปฏิบัติการและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวประจำอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์และศูนย์อำนวยการร่วมในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวของหน่วยงานราชการในพื้นที่ทั้งนี้ให้เน้นทางเจ้าหน้าที่ให้ออกตรวจสอบดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวให้ทั่วถึงอีกทั้งประชาสัมพันธ์กิจกรรมขยะคืนถิ่นเพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติอีกทางหนึ่งด้วย ครับทั้งหมดนี้ก็คือสรุปข่าวท้องถิ่นประจำวันพฤหัสที่ สิบหก เมษายนนี้นะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ